ครับกลับมาคุยกับอาจารย์จูกันต่อนะครับถึงบรรยากาศในการฝึกฝนที่วัดเส้าหลินอาจารย์ผมทราบมาว่าอาจารย์เข้าไปฝึกเนี่ยตั้งแต่เจ็ดขวบ
ครับ
ตอนนั้นเด็กมากเลยอาจารย์เข้าไปยังไงอะครับ
เขาพ่อแม่ไปส่งครับ
ไปส่ง
ใช่ครับตัวเองอยากจะไปเรียนครับ
ครับผม อยากจะไปเรียนตอนนั้นเป็นโรงเรียนประจำหรือว่าเป็น
ใช่ครับ ไป
เรียนทุกอาทิตย์หรือว่าเป็นยังไงครับ
อืมเป็นอย่างนี้ถ้าอย่างที่เราใครอยากจะไปเรียนกังฟูสมัยก่อนนะ
ครับผม
ต้องไปอยู่ไปต้องต้องไปเรียนที่วัดนะครับ
อืม
ที่วัดเป็นอย่างนี้เขาจะเป็นคล้ายๆโรงเรียนประจำเลยนะครับ
อืมอืม
ถ้าเรียนที่เส้าหลินนะประมาณกินอยู่ที่นู่นนอนอยู่ที่นู่นประมาณปีปีละให้กลับหนึ่งครั้งนะครับ
กลับบ้านได้ครั้งเดียวทั้งปี
ใช่ครับเฉพาะเป็นวันตรุษจีนอะปกติแล้ววันตรุษจีนจะเป็นวันหยุดของเมืองจีนเป็นวันหยุดยาวนะครับเป็นครอบ
ครับ ครับผมก็เหมือนสงกรานต์บ้านเรา
ใช่ครับเป็นเป็นครอบครัวเจอกัน
ครับผม แสดงว่าปีหนึ่งกลับบ้านได้แค่ครั้งเดียวเหรอครับ
ใช่ครับ
ช่วงเทศกาลตรุษจีน
ใช่ครับ
ซึ่งก็เหมือนสงกรานต์บ้านเรา
ใช่ครับ
อาจารย์แล้วอาจารย์ไปตอนเจ็ดขวบอย่างเงี้ยไม่ไม่คิดถึงบ้านเหรอครับ
ตอนปีแรกนะจะคิดถึงจะจะร้องไห้เลยอยากจะกลับบ้าน
เออ ร้องไห้เลย
ใช่ครับเพราะว่าอยู่ที่ปีแรกผ่านไปนะปีต่อไปเราจะชินแล้วนะครับ
ครับผม
อืมจริงๆแล้วก็อย่างนี้ก็ดีนะครับ ฝึกอดทนตอนไหนเด็กๆแล้วโตขึ้นแล้วจะได้สบายๆจะไปจะได้เจออะไรแล้วจะได้จัดการเองได้นะครับ
ครับ เออ ครับผมแต่เจ็ดขวบเนี่ยตอนนั้นนี่อาจารย์อยากไปเองหรือว่าพ่อแม่บังคับให้ไปเพราะเด็กๆนะ
อืมตัวเองอยาก ตัวเองอยากจะไปนะครับ
แล้วไปขอขอคุณพ่อคุณแม่เหรอครับ
ครับตอนแรกแม่ก็ยังยังยังไม่ค่อยมีลูกชายคนเดียว
อ๋อไม่ลูกชายคนเดียวครับ
<laughs> แม่ แม่แม่ยังไม่ค่อยอยากจะให้ให้ไปนะครับเพราะปกติแล้วทำเป็นแม่นะจะจะจะเป็นของลูกมากกว่าจริงๆแล้วเป็นอย่างนี้เรียนกังฟูอ่ะอันที่หนึ่งเป็นคิดถึงบ้านคิดถึงบ้านนะครับอันที่สองนะเพิ่งเริ่มเรียนนะโอ้ยปวดท้องตัวเลยครับขาเส้นโอ้โหปวดทุกที่เลยครับ
อืม ครับ อืม ครับ
เพราะว่า เอ่ออาหารอ่ะอยู่ที่เส้าหลินให้ให้กินได้เจอย่างเดียวนะครับไม่ให้กินเนื้อสัตว์
เกี่ยวข้องกับการถือศีลไหมครับหรือว่ามันยังไง
เพราะว่าเป็นอย่างนี้อ่ะเส้าหลินเขาจะสอนว่าถ้าเออไม่ให้กินเนื้อสัตว์ไม่ถึงว่ายังไงนะ
ครับ
ถ้ากินเนื้อสัตว์เราก็ต้อง
ฆ่าสัตว์
ใช่ครับเพราะว่าที่เส้าหลินถ้าพระเส้าหลินนะเขาส่วนใหญ่ไม่ให้กินเนื้อสัตว์นะครับ
อืม ครับ ครับผมแต่แม้กระทั่งเจ็ดขวบเนี่ยเขาก็ฝึกหนักจนกระทั่งปวดเมื่อยไปทั้งตัวอย่างนี้เลยเหรอครับ
ครับเพราะว่าเป็นอย่างนี้กังฟูเส้าหลินนะเขาจะมีท่าเยอะ
ครับ
ถ้าเราก็อยากจะ เป็นทุกท่านนะ
ครับ
พื้นฐานของเราต้องให้แน่นๆกว่านะครับ
ครับ
อืม
สมัยนั้นมีเพื่อนเยอะไหมครับที่โรงเรียน
เอ่อรุ่นของผมมีประมาณสี่สิบคนนะครับ
อ๋อก็ไม่เยอะนะครับสี่สิบคนนิดเดียวเอง
อืมเป็น เป็นอาจารย์เดียวกันครับเป็นอืม
ครับ แล้วในนั้นเนี่ยมันมีต้องแบ่งเป็นชั้นหรือว่าแบ่งเป็นรุ่นหรือว่าแบ่งยังไงอะครับในในวัดเส้าหลินตอนนี้อยู่ที่มณฑลเหอหนานใช่ไหมครับครับ
เออเขา ใช่ครับเขาจะแบ่งกันเป็น ชั้นๆนะครับ
ครับ
ถ้าอย่างเช่นสมมติปีแรกอ่ะเป็นอยู่ที่อาจารย์อีกกลุ่มหนึ่งปีที่สองปีที่สาม
อืม
ปีที่สามขึ้นไปจะเป็นปีปีอะไรนะเป็นกลุ่มพิเศษ
ครับ
อ่าประมาณอย่างนี้ครับนัด
แสดงว่าก็เป็นชั้นเรียนเหมือนกัน เป็นเหมือนสถาบันศึกษา
ใช่ ใช่ครับ
แล้วการที่อาจารย์ไปตอนเจ็ดขวบอย่างนี้ต้องมีเรียนอย่างอื่นไหมครับ พวกคณิตศาสตร์หรือว่าสังคมหรือว่าประวัติศาสตร์
อืมไม่ค่อยนะครับส่วนใหญ่เรียนได้อ่านหนังสืออ่านหนังสือเขียนอันนี้มากกว่าจริงๆแล้วนะที่หนังสือของ少林อ่ะเขาจะมีสอนหลายอย่างนะข้างในก็มีสอนหลายๆแบบอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม คือเป็นหลักสูตรพิเศษ
ใช่ครับ
ครับ
อืม
นับรุ่นกันยังไงครับที่โน่น
ที่นั่นเขานัดเรื่องว่าเป็นอย่างนี้ให้อย่างเช่นสมมติว่านะผมเข้าไปที่少林นะ
ครับ
อาจารย์ของผมอ่ะเป็นรุ่นที่สามสิบสามผมเรียนจากท่านเขาผมจะเป็นรุ่นที่สามสิบสี่นะครับ
ครับ อืม
เขานัดจากอาจารย์กว่านะครับ
คือใช้วิธีนับจากอาจารย์ ไม่ ไม่ คือทั่วไปเนี่ย เราจบปีหนึ่งเราก็นับรุ่นไปเรื่อยๆ ฉะนั้นถ้า
ไม่
มีโรงเรียนมาร้อยปีเราก็นับร้อยรุ่น แต่ที่นี่ไม่ใช่
ไม่ใช่แบบนั้นใช่เขานัดเป็นอาจารย์แล้วอย่างที่อาจารย์ของผมเป็นรุ่นที่สามสิบสี่สามสิบสาม
ครับ
เอ่อถ้าอาจารย์ของผมนะเขาสอนนักเรียนรู้สึกรู้สึกเขานะถ้าสมมติว่านะโรงเรียนจบแล้ว
ครับ
มีคนเข้าไปใหม่
อืม
ถ้าถ้าเรียนเรียนจบจากอาจารย์ของผมนะเขาจะเป็นรุ่นที่สามสิบสามสี่สี่
อืม โอเค อาจารย์เป็นรุ่นที่สามสิบสี่ใช่ไหมครับเพราะว่าอาจารย์ของอาจารย์อยู่สามสิบสาม
ครับ
ถ้าผมไปเรียนกับอาจารย์ ผมก็เป็นรุ่นสามสิบห้า
ใช่ครับ
เขานับกันแบบนี้
ใช่ครับ
แล้วรุ่นหนึ่งนี่กี่ปีมาแล้วอาจารย์
รุ่นหนึ่ง
รุ่น รุ่น รุ่นที่หนึ่งเลยอะ
ประมาณมีหนึ่งพันกว่า
เป็นพันปีใช่ไหมฮะ กำลังจะบอกเลยว่า ถ้านับแบบนี้นี่สงสัยรุ่นหนึ่งเป็นพันปีแน่เลย
เป็น ตอนนี้มีประมาณสามสิบหกรุ่นแล้ว
สามสิบหก รุ่นตอนนี้ปัจจุบันแต่ถ้านับจากหนึ่งเนี่ยเป็นพันปีมาแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็ค่อยๆต่อเป็นช่วงอายุคนมาเรื่อยๆ
ใช่ใช่ครับ
ตอนฝึกอาจารย์อยู่ที่โน่นรวมทั้งสิ้นกี่ปีครับ
อ๋อผมอยู่ที่นู่นอยู่ประมาณฝึกกังฟูประมาณสิบปีครับ
สิบ ปี
ใช่ครับ
ครับ
ตอนเรียนจบแล้วก็ไปที่ไปสอนอยู่เป็นช่วยอาจารย์สอนที่นู่นประมาณประมาณสองสามปีนะครับ
ประมาณ สองสาม ปี
ใช่ครับเพราะว่า
ครับผม
ปลอดภัยกังฟูให้คนข้างนอกรู้จักนะครับ
ครับ
เพราะว่าไปชูเกือบทุกผัดทุกประเทศเลยครับ
ครับ
ไปหลายๆประเทศ
คือเบ็ดเสร็จเนี่ย สิบสอง สิบสาม ปีที่อยู่ที่วัดเส้าหลิน แต่ว่า
ครับ
สิบ ปีคือการเรียน
ใช่ครับ
เคยมีแบบช่วงเวลาที่ ที่เหนื่อยหรือว่าอยากจะกลับบ้านไปหาคุณพ่อคุณแม่ไหม
เป็นอย่างนี้นะครับเพิ่งเริ่มเรียนเป็นเดือนแรกนะครับ
ครับ
เพราะต้องวอร์มนะถ้าเรียนกังฟูยืดต้องยืดหยุ่นดีนะครับ
อืมอืม
ว่าวอร์มนะ
อืมอืม
ต้องให้ชิดขาร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชิดสะพานคงต้องให้ทำได้
อ่าอ่า ครับ
ถ้าทำตอนทำไม่ได้นะสมมติว่าอาจารย์ให้เวลาหนึ่งเดือน
ครับ
ต้องทำให้ได้กว่าถ้าคุณนายทำไม่ได้นะเออเขาจะตอนแรกผมจำได้ผมยังทำไม่ค่อยได้นะครับ
ครับ
แล้วก็มีเพื่อนสองคนมาจัดขาอีกคนนึงจัดขาอาจารย์กวด
ฮะ เหรอครับ
ใช่อันนั้นก็จนร้องไห้เลยโอ้โหเจ็บมากที่นี่ที่少林เขาจะมีให้เวลาอย่างเช่น
ครับ
ชิดขาให้เวลาหนึ่งเดือนคุณก็ต้องทำได้
อา
อย่างเช่นฝึกให้แข็งแรงสามเดือนคุณก็ต้องทำได้เขาจะมีเวลาบังคับ
ครับ อืม
อ่าถ้าอย่างเช่นให้เวลาเยอะๆก็โอเคสบายสบาย
แล้วเคยโดนทำโทษแบบอันไหนหนักอ่าหนักที่สุด
เอ่ออยู่ที่少林เกือบทุกๆคนเคยทำเลย
อืม
เคยโดนเคยโดนอย่างนี้เลยครับ
ครับ
ที่少林เขาทำทอดอย่างเช่นหมาปู้อย่างเช่นถ้าขี่ม้า
ครับ
ให้ยิงเป็นครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงเลย
ยืนยืนยังไงยืนขาเดียวหรือเปล่าอาจารย์
ไม่ไม่ใส่ให้สองขาย่อลงมา
อ๋อย่อยืนแบบย่อ
แล้วก็ใช่อย่างเช่นภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะภาษาไทยเรียกว่าขี่ม้า
ครับยืนท่าขี่ม้า
ถ้าขี่ม้า ใช่
พูดง่ายๆก็คือแยกขาแล้วก็ย่อลงมาเหมือนกับว่านั่งเก้าอี้อยู่แต่ไม่มีเก้าอี้
แล้ว ใช่ ไม่มีครับ
โอ้อาจารย์ผมเคยโดน
อันนี้เป็นถ้าอย่างเช่นนะเขาก็จะใช้ไม้พลองไว้ข้างล่าง
ครับ
อันหนึ่งถ้าอย่างเช่นคุณนั่งก็ปุ๊บจะตุนทิ่มทิ่มก็
ไม้พลองทิ่มก้นเลย
ใช่อีกอย่างหนึ่งเขาสมมติว่าให้มือยึดออกมา ไม้พลองจะตั้งไว้ข้างบน
ครับ ครับ
ถ้าอย่างที่เราเราเราพุ่งล้มแล้วนะ อาจารย์ได้ยินแล้วเข้ามานี่มานี่
เพราะมันอู้อู้ไม่ได้ อู้คือแบบว่าแอบแบบแอบโกงอะไรนิดนึง
อ่ะไม่ได้ครับ
เพราะว่า ยื่นไว้อย่างนี้ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่แขนเราลงเนี่ยไม้พลองหล่นเลย
ใช่ครับถ้าถ้าน่องน่องไม่ได้นะน่องข้างล่างก็มีไม้พลองอีกตัวหนึ่งแต่ทิ่มกว่า
นานไหมอาจารย์ เออเออ เหรอครับ โอ้ตายโหดร้ายมาก กี่นาทีครับ
โอ้ยถ้าถ้าอย่างสมสมมติว่าเราผิดนะผิดมากนะอาจารย์ต้องทำอย่างน้อยต้องครึ่งชั่วโมงเลย ครึ่งชั่วโมงหรือมันหนึ่งชั่วโมง
มันโหมันนานไปไหมอาจารย์หรือว่าทำได้
นาน ครับ ทำถ้าช่วงแรกๆไม่ได้
ฮะ
ช่วงแรกๆทำประมาณสิบนาทีก็ ขาจะสั่นเลยยังไม่ไหวแล้ว
ทราบมาว่าอาจารย์เขาใช้วิธีวัดเวลาด้วยการด้วยธูปใช่ไหมฮะ
ครับ
เอาธูปปัก แล้วจุดธูปนะครับ
<laughs>
ธูปไม่หมดดอก
ห้ามหยุด
ห้ามหยุด
ใช่ประมาณอย่างนี้เลยครับเราก็ตอนนี้เข้าใจอาจารย์นะครับถ้าอย่างที่นะถ้าอาจารย์ไม่ได้สอนเราแบบนั้นนะเราจะจับไม่ได้ถ้าอย่างที่เราจำเขานี่ทำเนี่ยเรารู้แล้วเราผิดตรงไหนข้างหน้าเราจะไม่กล้าทำอีกแล้ว
ครับ เออก็หลีกเลี่ยงไว้ซะดีกว่า
<laughs> ครับอีกอย่างหนึ่งเป็นอย่างนี้เราทำท่าอย่างนี้นะเราจะแต่วิชาด้วยแต่วิชากำลังขาจะแข็งแรงนะครับ
อืม ก็คือจริงๆแล้วที่ทำโทษเนี่ยก็ไม่ได้อะไรหรอก มันคือฝึกวินัยเราแล้วก็ฝึกกำลังเราด้วย
ใช่ครับ
อาจารย์สิบกว่าปีเนี่ยกว่าจะจบได้ ตอนจบเนี่ยมันมีสอบหรือมันมีอะไรที่ที่จะได้ประกาศนียบัตรหรืออะไรไหมครับ หรือว่า
อืมถ้าพูดถึงว่าสมัยก่อนนะสมัย
ครับ
ก่อนที่ที่少林จบนะต้องผ่านสิบแปดอรหันต์
หมายไปสู้ไปสู้กับสิบแปดอรหันต์เหรอครับ
ใช่ครับสู้กับทีละคนทีละคน
โอ้ยยังไงก็แพ้อยู่แล้วไหมอาจารย์
อืมเขาจะเป็นอย่างนี้เป็นตัวอย่างเช่นวิชาเขาสอนสมมติว่าวิชานี้เขาสอนทุกวันคุณทำถูกไหมยังไงโชว์ถูกไหมกลับถูกไหม
ครับ ครับ
ประมาณอย่างนี้ เอ่อถ้าตอนนี้นะ ถ้าตอนนี้ที่少林จะมีอาจารย์ใหญ่มาสอบเรา
ครับ
อ่าตอนนี้จะไม่มีผ่าน สิบแปดอรหันต์แล้วนะครับ
อ๋อจะใช้อาจารย์ใหญ่สอบเลย
ใช่ครับเขาจะดู มีท่ามีการใช้อาวุธแล้วก็มีจิตใจ มีอะไรอย่างนั้นครับ
แล้วเป็นมายังไงอาจารย์มาอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยครับ
เพราะเป็นอย่างนี้นะครับอืมสมัยก่อนนะเคยมาโชว์กังฟูที่ไทยอ่ะ
ครับ
อืมพอพอโชว์ที่กังฟูที่ไทยอีกอย่างนึงเป็นอย่างนี้เอ่อกังฟู少林อ่ะกังฟูจะมาจาก少林少林ก็เป็นวัดที่ประเทศไทยนะก็จะเป็นประเทศ
ครับครับ พุทธศาสนาครับผม
เมืองพุทธใช่ครับ ผมก็คิดว่ากังฟู少林จะสอนที่นี่จะดีกว่าอีกอย่างนึงเป็นอย่างนี้นะคนไทยอ่ะเป็นคนเขาจะมีน้ำใจด้วยนะครับ
อืม ครับ
ให้อย่างที่อีกอย่างนึงเป็นอย่างที่ไปสอนที่อเมริกาอังกฤษนะ
อืมอืม
เพื่อนผมก็มีหลายๆคนก็สอนที่นู่นอีกอย่างนึงเป็นเป็นอย่างนี้ผมก็ชอบเอเชียมากกว่านะครับ
ครับ ครับผม
อืมอีกอย่างนึงที่ไทยอ่ะมีวัดเยอะเยอะมากเลยครับผมจะชอบประเทศอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ อาจารย์อยู่เมืองไทยมากี่ปีแล้วอะครับ
โอ้ผมก็อยู่หลายปีแล้วนะครับ
เออ
ผมผมก็เปิดโรงเรียนปีนี้เป็นปีที่หกแล้วครับ
หกปี เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าผมพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่โรงเรียนสอนกังฟูของอาจารย์จูแถวหลังสวนสักครู่ครับ